มีดราม่ารายการ putthatalk นะคะ หลังจากที่คุณนัทเขาเสียชีวิตเนาะจากการที่เขาหลับแล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุในการเสียชีวิตเนี่ยคืออะไรหรือเพราะเขาเหนื่อยไปไหมหรือเขามีปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวหรือเปล่า การไหลตายเท่าที่ไปอ่านที่คุณหมอโพสต์ บางครั้งมันเป็น condition ของหลาย ๆ ปัจจัยร่วมกัน เราไม่รู้ว่าสภาวะหัวใจของแต่ละคนอะเป็นยังไง หรือมันอาจจะเกิดจากการที่สารเคมีในร่างกายมัน imbalance หรือเปล่า พ่อฉันอะเคยเป็น ตอนนั้นเราไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล พยาบาลบอกให้อดข้าวอดน้ำ เราก็อดข้าวอดน้ำไปตั้งแต่ตอนกลางคืน แล้วก็ไปทำ test เดินไม่ได้หนัก แล้วมันเกิดภาวะหัวใจแบบว่าวิ่งแบบที่เขาต้องมาช็อตอะ พ่อฉันเป็น VT พ่อฉันมีภาวะหัวใจอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะมันเกิดจากการที่เกลือแร่มันเหมือนกับ imbalance เพราะว่าไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้กินข้าวมาเป็นเวลานานเกินไป ซึ่งสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจด้วยก็ได้นะ ก็จะมีคนบางส่วนที่ดราม่าว่า เพราะคุณพุทธจัดรายการดึกเกินไป ใช้งานเขาหนักเกินไป ฉันเป็นแฟนรายการตั้งแต่เขาเริ่ม ฉันพูดเลยว่าทีมเนี้ยเขาเริ่มมาจาก passion ล้วนๆ เพราะว่าในรายการข่าวปกติอะบางทีมันไม่สามารถที่จะขยี้บางประเด็นได้ มันมีกฎอะไรหลาย ๆ อย่างที่เยอะมาก แล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวลาของสถานี เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องบางเรื่องมันลงเจาะลึกมากไม่ได้ เขาก็เลยมาทำรายการหลังจากรายการข่าวที่เขาทำเป็นประจำ เขามาแล้วเขาจอยกันนะเขา have a good time กันนะเขาสนุกด้วยกันน่ะ ฉันไม่ได้ตามทุกเทปนะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณนัทอะไม่ได้มาจัดรายการ ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าเขาไปเก็บข่าวภาคสนามหรืออะไร ฉันก็เพิ่งมาเห็นคืนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยที่เขากลับมา แต่ก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ตามตลอดเนาะ และฉันอาจจะผิดพลาดก็ได้ ถ้าคุณนัทเขาไม่ไหว หรือถ้าคนในทีมเห็นว่า เออ เขาไม่ไหวแล้ว ฉันว่าเขาก็ต้องคุยกันน่ะ เขาก็คงไม่แบบบังคับมา ไอ้ตัว VT ที่พ่อฉันเคยเป็นอะ ตอนนั้นพ่อฉันไม่ได้มีภาวะอะไรด้วยนะ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็น เผอิญที่โรงพยาบาลอะเขาติดไอ้ตัววัดชีพจรใช่ไหม ก็เลยรู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ปกติ แต่พ่อฉันน่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกเจ็บหัวใจ ไม่ได้รู้สึกแน่นหน้าอก ไม่เลย ไม่มีอาการอะไรเลย ตอนที่เขามาช็อตให้หัวใจมันกลับเป็นปกติอะ พ่อฉันไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมต้องโดนช็อต คือมันเป็นอะไรที่บางทีคนเป็นเขาก็ไม่รู้ตัว มันจะโทษชาวบ้านคนอื่นก็ไม่ได้ คุณพุทธเขาเอ็นดูคุณนัทมาก เขาตั้งใจที่จะปั้นคุณนัทกับคุณไอซ์มาก แกไม่ต้องไปนั่งโทษเขาหรอก เพราะป่านเนี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาหยุดโทษตัวเองหรือยังอะ มันควรจะหยุดซ้ำเติมกันได้แล้วอะ